จับผิดหรือตรวจราชการนะครับผมว่าน่าจะใช้คำใหม่
โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาได้รับเลือกเป็น เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
นะครับการตรวจบูรณาการก็ทำให้เราดูรอบด้านมากขึ้น
สวัสดีครับผมอเนกมีมงคลผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมครับ
มีอาจจะแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ มาทางนี้เลยนะครับ
ปรีชาเกิดศรีพันธ์ นายด่านสุกรสะเดาครับ
ครับสวัสดีครับผมนาย
นางสุดาพร พรหมอินทร์ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดสงขลาค่ะ
สำหรับโรงงานใหญ่ๆก็ยังไม่ได้มีการย้ายฐานการผลิตไปสำหรับส่วนที่
แล้วก็เริ่มเลยนะฮะดีนะฮะท่านรองพมนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านมีอะไรที่ท่านเห็นได้เลยนะครับนอกจากนั้นเรามีตัวแทนท่านจเรตำรวจนะครับท่านเป็นด้วยนะครับมีตัวแทนของกระทรวงอื่นๆอีก 2-3 กระทรวงกระทรวงสาธารณสุขด้วย
การรวมทั้งตัวผลิตภัณฑ์จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงให้ได้
เวทีนี้ผมว่าเป็นเวทีที่สำคัญ นะครับเนื่องจากว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยนะครับ
ของมาตรฐานฮาลาลที่เราส่งเสริมปีนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 99 ผลิตภัณฑ์
ผมพิชิต สง่าบุญคง ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการ
เนื่องจากเวลาจำกัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
นะคะณปัจจุบันนี้เรามีโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมด 1,900 โรงนะคะอาหารทะเลนะคะ ในส่วนของปีงบประมาณนี้นะคะตั้งแต่ตุลาให้การรับรองมาตรฐานสินค้าฮาลาลนะคะซึ่งทางจังหวัดสงขลาและก็กลุ่มจังหวัด
รอบด้านมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในประเด็นสมบูรณ์ข่าวสารแล้วก็ตามพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมซึ่งหัวใจสำคัญก็คือต้องการให้ราษฎรความเห็นกันนะครับเป็นผู้แทนสัก5 นาทีนะครับแล้วก็ จะมาเสริมที่หลังได้ท่านมีอะไรไหม ครับ ผมขอกราบเรียนท่านผู้ตรวจ
ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะด้านสิ่งแวดล้อมทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดย
เพื่อมาปฏิสัมพันธ์ทางราชการให้มันแน่นแฟ้นขึ้น